สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ วันนี้น้ำส้มจะลงรหัสสินค้าตัวนี้ค่ะ จะเป็นรหัส 217 นะคะ 217 ค่ะ 217 นะคะ วันนี้วันที่ 6 มกราคมนะคะ ถ้าคุณแม่เห็นสินค้าตัวนี้ไปอีกสักประมาณสัปดาห์หนึ่งนะคะ อาจจะหมดแล้ว เพราะว่าช่วงนี้เสื้อตรุษจีนจะขายดีมาก แล้วก็ต้องกราบขออภัยสำหรับรหัส 216 นะคะ สินค้ามีปัญหามาไม่ทันนะคะ น้ำส้มมีแค่ตัวที่น้ำส้มใส่คือตัวโชว์นะคะ ก็น้ำส้มทยอยโทรยกเลิกนะคะ คุณแม่ที่สั่ง ครบเกือบครบทุกคนแล้วนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ แต่ตัวนี้น้ำส้ม confirm รหัส 217 มีของแน่นอนค่ะ ก็แต่มีไม่เยอะนะคะ มีไม่เยอะน้ำส้มเป็นคนเช็คเองเมื่อกี้ก่อนที่จะถ่ายแบบนะคะ มีแค่สีละ10ประมาณ 10 ตัว ก็ทั้งหมดประมาณแค่ 50 ตัวนะคะ และช่วงนี้คือสินเสื้อจีนคือขายดีมาก แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้ก็ราคาไม่แพงเหมือนกันนะคะ ตัวนี้มีของแน่นอนแต่มีไม่เยอะนะคะ ถ้าใครเห็นแล้วชอบก็โทรมาสั่งไลน์มาสั่งได้เลยนะคะ วันนี้น้ำส้มถือมาอยู่แน่นอนว่าอยากให้ดูตรงช่วงคอก่อนนะคะ มาดูแบบกันนะคะ ตัวนี้ สวยไม่แพ้ตัว 216 เลยนะคะ แล้วก็ดีไซน์อาจจะมีความหวานกว่า แล้วก็เรียบหรูกว่าด้วยนะคะ ก็ตัวนี้มีของค่ะย้ำอีกรอบตัวนี้มีของนะคะ คุณแม่คะเอาละค่ะ มาดูคอกันนะ วันนี้ที่ยังไม่ใส่คอตรง ใส่ไมค์ตรงคอนะคะ เพราะอยากให้เห็นตรงช่วงคอค่ะ ตัวนี้แน่นอนว่าจะเป็น คอจีนนะคะ คือคอแบบตั้งขึ้นมาและดีไซน์ตัวนี้เป็นคอ ซ้อน2ชั้นนะคะอ่ะต้องใส่ให้ดูด้านในนะคะจะเป็นคอตั้ง แต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องกลัวรำคาญคอนะคะ เป็นคอจีนก็จริงแต่ว่าคือเขาจะมีความแบบเหมือนกว้าง คือโอบกว้างนิดนึงนะคะ แล้วดีไซน์สวยมากคุณแม่ดูตรงคอ ตรงคอก็คือด้านในจะมีแบบว่า1ชั้นเป็นผ้าฝ้ายพิมพ์ลายนะคะ1ชั้นลายดอก และด้านนอกเป็นสีพื้นนะคะ มาเย็บแบบจับจีบระบายรอบคอให้แบบไม่ได้ระบายรอบคอค่ะ ระบายแค่ในช่วงของแบบจีบ 2-3 จีบในช่วงด้านหน้านะคะ ซึ่งพอวัดใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นเป็นแบบประมาณนี้ มันจะเห็นเป็นคอซ้อน2ชั้นแล้วคือสวยคือเนี่ยค่ะ แล้วก็รำคาญคอไหมไม่ มันจะมีช่วงช่องว่างระหว่างคอเรากับคอเสื้อ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอึดอัดไม่ต้องกลัวคับรำคาญคอนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นผ่าหน้ากระดุมจีนค่ะ ผ่าหน้ากระดุมจีนนะคะสับเนื้อผ้าตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าฝ้าย งานปักนะคะอ่ะน้ำส้มจะต้องใส่แล้วนะ ใส่อันนี้ให้ดู อยากให้ดูตรงช่วงคอมากเลยค่ะ คุณแม่คอสวยมากเห็นไหมคะ ตัวนี้อยากให้เห็นตรงคอนะคะน้ำส้มต้องใส่ไม้ละ ค่ะ ตัวนี้เป็นงานผ่าหน้านะคะ เป็นกระดุมจีนไม่ต้องกลัวว่าใส่แล้วจะโป๊นะคะ เพราะว่าจะมีสาบให้ลึกประมาณนึงนะคะ ใส่แล้วคือมันจะไม่อ้าไม่โป๊นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับตัวนี้เป็น free size ค่ะ มี1ไซส์ไซส์เดียวนะคะ รอบอก 44 ค่ะ สะโพกนะคะ ประมาณ 46 มันจะมีความ A ออกนิดนึงค่ะสำหรับแขนตัวนี้ค่ะ คุณแม่ค่ะ แขนตัวนี้ก็มาดีไซน์แบบเก๋ๆน่ารักให้ ตัวนี้จะเป็นแขนต่อแบบเหมือนคล้ายๆต่อบานปลายแขน และในส่วนของตรงแขนที่บานนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะไม่ใช่กระบอกนะคะ มันจะมีการต่อตรงนี้ให้ และตรงนี้รายละเอียดตรงที่ต่อคุณแม่เห็นไหมคะ มีกุ้น ซึ่งเส้นกุ้นที่ปิดรอยต่อเนี่ยทำมาจากผ้าแบบผ้าพิมพ์ลายนะคะ ที่รับกันกับตรงคอตัวนี้ให้ด้วย นี่คือรายละเอียดจุดหนึ่งของตรงแขนนะคะ และอีกตรงนึงค่ะน้ำส้มบอกว่าตัวนี้มันจะเป็นแขนบานต่อแบบต่อบานใช่ไหมคะ ตัวนี้จะมีการเย็บแบบจับจีบมาให้นะคะ มันจะทำให้แบบบานสวยแบบนี้ มันจะไม่ใช่แบบกระบอกเรียบๆธรรมดา ตัวนี้จะเล่น detail ก็คือเป็นแขนต่อบานช่วงปลายแขน แล้วก็มีงานปักตรงนี้เป็นลายดอกไม้สวยมากให้ด้วยค่ะคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวน้ำส้มให้ดูนะคะ นี่ค่ะที่น้ำส้มบอกนะคะ ก็คือเราจะมีการต่อ 2 ชิ้นนะคะ เป็นต่อบานช่วงปลายแขน และในช่วงที่บานนะ เราจะปิดเก็บงานนะคะ เย็บให้โดยการที่แบบเป็นกุ้น และกุ้นนี้คือใช้มาทำเป็นผ้าฝ้ายลายนะคะ เล่นลายก็คือลายเดียวกับในช่วงของตรงคอ แล้วก็ ตรงที่เอามาทำเป็นกระดุมจีนนะคะ แล้วก็ด้านข้างที่บอกค่ะ ก็คือจะมีการเย็บแบบว่าเป็นจับจีบแบบนี้ให้นะคะ แขนค่ะ แขนจะเป็นงานปักลายดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบหรือดอกโบตั๋นเนาะ เดี๋ยวดูอีกทีนึง ประมาณน่าจะเรียกว่าดอกโบตั๋นมากกว่านะคะ มันเป็นดอกโบตั๋นแหละ เพราะว่ามันเป็นดอกไม้จีน สวยคุณแม่อ่ะน้ำส้มให้ดูลายปัก ลายปักจะลายสีเดียว ลายปักก็คือสีนี้เป็นดอกไม้สีไล่สีค่ะ ชมพูแดงขาวนะคะ แล้วก็ใบไม้ไล่สีเป็นลายดอกโบตั๋นนะคะ ลายปักจะลายสีเดียวกันทุกสี ต่างกันที่ผ้าฝ้ายสีพื้น ด้านหลังจะเป็นผ้าฝ้ายเรียบๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ไม่มีซับในแต่ confirm ว่าผ้าไม่บางค่ะก็คือเป็นผ้าฝ้ายที่ใส่แบบเนื้อกำลังดีใส่แล้วระบายอากาศได้ดีไม่ร้อนนั่นเองนะคะ เพราะมกรานี้เริ่มร้อนแล้วล่ะความจริงนะคะ อันนี้เป็นงานปักไล่สีให้คุณแม่ดูงานปักได้เลย งานปักไล่สีค่ะลายดอกโบตั๋นเป็นแบบว่าเถาเถาดอกไม้เรื่อยๆแบบนี้ ในส่วนของกระดุมจีนนะคะ จะใช้เป็นผ้าฝ้ายนะคะ พิมพ์ลายดอกไม้ก็คือลายเดียวกับตรงช่วงคออ่ะน้ำส้มให้ดูตรงช่วงคอ คอตัวนี้ดีไซน์เก๋มากนะคะ เป็นคอตั้ง2ชั้นอย่างที่บอกด้านในค่ะ1ชั้นและด้านนอกอีก1ชั้น ด้านนอกค่ะที่น้ำส้มบอกว่ามีการจับจีบตรงนี้ให้นะคะ นี่ค่ะ สีกรมน้ำส้มไล่สีเลยนะคะคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูทุกสีแต่ว่าแน่นอนวันนี้ใส่สีเขียวมาเปิดคลิปไม่ใช่อะไรวันนี้ไปดูดวงมา <laughs> ไม่ใช่ดูดวงดูที่เขาโพสต์มาว่าวันนี้สีเขียวจะเป็นสีนำโชคคุณแม่น้ำส้มสับสีแบบมาเปิดคลิปนะคะคือจริงๆแล้วน้ำส้มเป็นคนแบบชอบสีเขียวอยู่แล้วเขียวเหนียวซับอะไรประมาณนั้นแล้ววันนี้เขียวใส่แล้วเฮงเขาบอกน้ำส้มก็เลยใส่สีเขียวมาเปิดคลิปค่ะสีแรกนะคะสีเขียวสีนี้เป็นเขียวเข้มก็จริงแต่ว่ามันใส่แล้วมันไม่มืดตรงไหนรู้เปล่าตรงที่ว่าดอกไม้พวกนี้ค่ะคุณแม่มันจะทำให้ดอกไม้เราเด่นมากลายดอกโบตั๋นของเราจะเด่นมากค่ะแล้วก็ใส่แล้วก็คืออย่างที่บอกสีเป็นสีมงคลสีเขียวสีที่เมื่อกี้ชูให้ดูไปแล้วนะคะยกไปแล้วคือสีกรมสีกลมพวกสีเขียวสีกลมพวกนี้จะทำให้ดอกโบตั๋นเราดูเด่นค่ะเนี่ยค่ะดอกไม้มันจะดูเด่นแต่ว่าตัวนี้มันคือลายมันจะไม่รกไม่เยอะเกินไปอย่างที่เห็นคือมันจะมีส่วนของแบบลายก็คือลายแล้วก็ส่วนที่เรียบก็คือเรียบคือมันจะดูแบบเรียบหรูกำลังดีไม่เยอะเกินไปไม่ดูรกตาอะไรประมาณนั้นนะคะด้านหลังจะเป็นเรียบๆแต่คุณแม่จะยังคงเห็นลวดลายตรงดีไซน์ตรงคอ2ชั้นแล้วก็ตรงลายปักที่แขนนะคะ อันนี้สีเขียวสีเขียวค่ะสีที่น้ำส้มใส่สีแรกมาเปิดคลิปเป็นสีเขียวนะคะแล้วก็สีกรมค่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูนะคะสีต่อไปค่ะแน่นอนว่าตรุษจีนจะไม่มีแดงได้ยังไงแดงก็สวยค่ะมันเป็นแดงสดที่แบบดูแล้วทรงพลังมากต้องบอกประมาณนั้นเป็นแดงสดแต่สวยทรงพลังค่ะเดี๋ยวน้ำส้มเปลี่ยนให้ดูนะคะต่อมาสีสุดท้ายสีที่ขายดีมากนะคะก็คือสีส้มสีส้มชาไทยคือใครที่อยากได้สีสดใสก็คือไม่อยากได้แบบกลมเขียวอยากได้สีสดใสแต่ไม่กล้าไปแดงน้ำส้มแนะนำสีส้มชาไทยสีนี้คุณแม่เดี๋ยวน้ำส้มเปลี่ยนให้ดูเป็นสีที่แบบขายดีมากในช่วงนี้นะคะมันจะแบบเนี้ยค่ะมันจะดูแบบดูสีมันดูกำลังดีเนาะไม่แดงสดใครไม่กล้าแดงมาส้มค่ะสีสดใสเหมือนกันนะคะนี่ค่ะสีเฮงรับโชคเหมือนกันสีแดงสีส้มชาไทยเดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนอีก3สีให้ดูนะคะดูดีไซน์ค่ะดีไซน์น้ำส้มว่าตัวนี้เก๋นะกระดุมหลุดแป๊บนึงน้ำส้มติดก่อน สงสัยเมื่อกี้ลืมติดนะคะ โอเคนี่ค่ะติดเสร็จแล้วนะคะก็จะบานประมาณนี้นะคะตัวนี้นะคะบอกราคาก่อนเลยตัวนี้ราคารวมจัดส่งโอนชำระจัดส่งฟรีอยู่ที่690 บาทค่ะ690 บาทถ้าเก็บปลายทางจะบวก50 บาทนะคะนี่ค่ะสำหรับใครที่ไม่มีทุกคนแหละที่ไม่ได้ตัว216ตัวนี้มี217มาเสิร์ฟให้ค่ะตัวนี้มีสีละแค่10ตัวคุณแม่เลือกเลยนะคะว่าชอบตัวไหนสีแรกสีเขียวค่ะ ด้านหลังนะคะ สีที่2นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีส้มชาไทยค่ะ ต้องบอกว่าสถิติที่ผ่านมานะคะ สีส้มชาไทยเป็นสีที่เราขายดีมากนะคะ อาจจะเดาเอาว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแบบมันยังให้ความสดใส นะคะ แต่ว่ามันจะแบบไม่ได้ฉูดฉาดมากอะไรประมาณนั้น แล้วก็เป็นสีที่น่าจะเข้ากับมันขับกับผิวโทน undertone ขาวเหลืองอะค่ะ น่าจะไปได้ดีนะคะ แล้วก็คนก็เลยชอบ มันก็คือสีมันจะแบบไม่ได้แป๊ดมาก ผู้ใหญ่น่าจะชอบอะไรประมาณนี้นะคะ มาให้ดูลายใกล้ๆสำหรับดอกโบตั๋นปักใกล้สีอย่างที่บอกค่ะ มันจะเป็นสีแดงชมพูขาวนะคะ พอเป็นแดงชมพูขาวแล้วก็รับกับพื้นสีส้มชาไทย มันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ สวย แล้วก็ detail ที่อยากให้เห็นอีกอันหนึ่งที่แบบว่าสวย signature เลย เป็นจุดเด่นของตัวนี้ก็คือตรงคอ ถึงแม้ว่าจะเป็นคอจีนค่ะ แต่ว่าคอจีนเนี่ยทั่วๆไปมันจะเป็นแบบเป็นคอจีนชั้นเดียวใช่ไหมคะ เป็นคอตั้งขึ้นมา แต่ตัวนี้คือยังไม่อยากใส่ไหมที่คอ เพราะว่าไม่อยากให้ปกคอมันล้ม คืออยากให้คุณแม่เห็นมาก เพราะใส่ออกมาแล้วมันจะแบบว่าเป็น detail 2ชั้นแบบนี้นะคะ ด้านในจะเป็นผ้าฝ้ายพิมพ์ลายลายดอกโบตั๋นลายเดียวกันนี่ค่ะนะคะ ด้านนอกค่ะจะเป็นผ้าพื้นจับจีบนะคะ detail มันดูดีมาก ทั้งๆที่ราคามันแค่ 690 บาทนะคะสำหรับคุณแม่ที่ชอบรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ชอบสีนี้สั่งสีส้มชาไทยค่ะ สีส้มชาไทยรหัส 217 ค่ะ 217 นะคะ สีสวยค่ะ แบบว่าวันนี้ใส่กับกางเกงขาวมาเพื่อให้ตัดกับสีสันแบบ โชว์ให้ดูค่ะ สีสวย สีที่3เป็นสีแดงสดนะคะ คุณแม่ตอนแรกนะคะ น้ำส้มเห็นสีแดง น้ำส้มก็ว่ามันเฉยๆ เพราะว่ามันเป็นสีที่ต้องติดมาสำหรับช่วงตรุษจีนอยู่แล้ว แต่เมื่อกี้น้ำส้มถ่ายรูปก่อนแล้วเพิ่งจะมาอัดคลิป น้ำส้มบอกเลยว่าสีนี้ใส่ถ่ายรูปแล้วสวยนะอยู่นะ สวยเลยนะคะ มันเป็นสีแดงสด มันเป็นสีแดงที่แบบไม่ใช่แดงตุ่นๆนะ เพราะว่าเทศกาลนี้เราแบบต้องการความสดใส ต้องการความเฮงความมงคลนะคะ เราจะไม่ทำสีตุ่นสีไม่เฮงมา สีเฮง สีแดงเฮง แล้วก็มันสดใสแม่ มันถ่ายรูปออกมาแล้วมันขึ้นมากเลยนะคะ สีแดง โอเค น้ำส้มอยากให้เห็นแบบรายละเอียดตรงนี้มากเลยนะคะ เนื่องจากว่าผ้าด้านในนะคะ ผ้าฝ้ายพิมพ์ลายของเรามันจะเป็นแบบเหมือนสีกลมเข้มๆ พอตัดแดงนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกมันเป็นความเป็นดอกไม้จีน ดอกโบตั๋น แม่ดอกโบตั๋นจีนสีแดง พอมันมาอยู่กับสีแดงปุ๊บมันสวยมันขึ้นนะ โอ้ยชอบมากเลยตอนแรกแบบว่า คิดว่าแบบสีนี้ก็แบบปกติแหละสีแดง แม่ขาดูได้เลย สีนี้ใส่แล้วขึ้น มันเป็นแดงสวยค่ะ มันเป็นแดงสดที่สวยนะคะ โอเค นี่ค่ะ แดงนะคะกับสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นสีกรมท่า สีกรมเข้มนะคะ หรือสีน้ำเงินเข้มคุณแม่ตัวนี้น้ำส้มบอกเลยว่า ให้อารมณ์ความรู้สึกแบบเรียบหรูดูดีดูโก้ดูเท่นะคะ ที่สำคัญก็คือแบบยังอิงความเป็นเทศกาลตรุษจีนอยู่นะคะ ยังอิงความเป็นผู้หญิงจีน ผู้หญิงหวานอยู่นะคะ เพราะว่าแบบลายดอกโบตั๋นสีชมพูแดงขาวของน้ำส้มดอกลายดอกปักไล่สีนะคะ เมื่อพอมันตัดกับความเป็นแบบสีเข้มปุ๊บเนี่ย ขับดอกเด่นมากอ่ะคุณแม่ดูขับดอกขึ้นมาให้เด่นมากนะคะสีกรมนะคะและที่สำคัญคือตรงคอแบบดูดีมากคุณแม่ตัวเนี้ยถึงแม้ว่าข้างในก็จะเป็นสีกรมเข้มและข้างนอกก็จะเป็นพื้นกลมเข้มแต่ว่าพอมันรวมๆออกมาแล้วมันดูดีมันดูสวยมากจนแขนนะคะใดๆคือแบบโอตัดดอกโบตั๋นสีแดงตัดกับพื้นกลมค่ะตัวนี้นะคะใครชอบตัวนี้นะคะสั่งรหัส217สีกรมค่ะราคานะคะน้ำส้มบอกเลยราคาน่ารักสุดๆนะคะอยู่ที่690 บาทโอนชำระส่งฟรีเก็บปลายทางบวก50 บาทนะคะก็ต้องชี้แจงนิดนึงนะคะพูดเยอะนิดนึงสำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งดูของร้านลูกไม้วิภานะคะคุณแม่ อันนี้น้ำส้มเป็นการอัดคลิปวิดีโอขายสินค้า present สินค้านะคะไม่ใช่การไลฟ์สดคุณแม่อาจจะเห็นคลิปนี้ในช่วงแบบ4 ทุ่ม 5 ทุ่มตี 4อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่จดไว้แล้วก็โทรมาสั่งในช่วงเวลาทำการนะคะเกรงใจมากๆเลยที่แบบว่า ถ้าโทรมาสั่ง3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มไม่มีแอดมินรับโทรศัพท์แล้วนะคะเราจะมีคนรับโทรศัพท์แค่ในช่วงแบบ8 โมงถึงประมาณทุ่มหนึ่งเท่านั้นนะคะยังไงก็โทรมาในช่วงเวลา กลางวันนะคะคุณแม่เกรงใจเพราะว่าเช้ามาเปิดโทรศัพท์มาแบบว่าขึ้นสายไม่ได้รับเยอะมากนะคะโทรมากลางคืนจะไม่มีคนรับโทรศัพท์นะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่การไลฟ์สดเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบโทรมาก็ได้แบบคุณแม่เห็นแล้วคุณแม่โทรมาในเช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้อะไรแบบนั้นนะคะแต่ว่าแบบถ้าในช่วง6 โมงทุ่มนึงอะไรอย่างเงี้ยยังมีคนรับอยู่นะคะสามารถไลน์มาสั่งได้ตลอดเวลานะคะเดี๋ยวจะ ทยอยตอบกลับในช่วงเช้านะคะย้ำกันอีกครั้งนะคะรหัส217มีสินค้าแน่นอนมีสินค้าแน่นอนไม่เทค่ะไม่ทิ้งนะคะตัวนี้มีแค่สีละประมาณ10ตัวมาน้อยนิดนึงนะก็ช่วงนี้ขายดีมากสำหรับเสื้อตรุษจีนแล้วก็นั่นแหละค่ะก็คือแบบว่าอ่ะถ้ายังไงก็ไลน์มาสั่งไว้นะคะ โทรมาได้ถึงประมาณทุ่มหนึ่งเท่านั้นนะคะเพราะว่า3 ทุ่ม 4 ทุ่มไม่มีคนรับแล้วนะคะก็ตัวนี้ค่ะฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ217นะคะ ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ